ในช่วงนี้ก็มาถึงข่าวที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้แหละครับนั่นก็คือเรื่องราวของมาตรการปิดกั้นบัญชีม้าโดยเมื่อวานนี้นั้นศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี ท่านก็ไปเป็นประธานในการประชุมหัวข้อเรื่องการดำเนินมาตรการเพิกถอนการระงับบัญชีธนาคารชั่วคราวในบัญชีที่อาจมีความเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าของมิจฉาชีพซึ่งเป็นผลมาจากการบังคับใช้พระราชกำหนดหรือพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตท่านก็เปิดเผยนะครับว่าตามที่มีพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจากการระงับบัญชีธนาคารชั่วคราวซึ่งเป็นมาตรการในการตรวจสอบและปิดกั้นบัญชีม้าของมิจฉาชีพเพื่อติดตามเส้นทางทางการเงินและนำเงินจากการก่ออาชญากรรมออนไลน์ของมิจฉาชีพกลับคืนมาให้กับผู้เสียหายนี่ก็เป็นนกลไกตามพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาตราหกและมาตราเจ็ดแหละครับซึ่งธนาคารก็มีหน้าที่ระงับการทำธุรกรรมทางการเงินเป็นการชั่วคราวครับโดยจะระงับจำนวนเงินเฉพาะที่โอนออกไปจากบัญชีต้องสงสัยเท่านั้นไม่ได้ระงับทั้งบัญชีแต่อย่างใดทั้งสิ้นซึ่งบัญชีธนาคารนั้นยังคงสามารถทำธุรกรรมได้อยู่ตามปกติครับในส่วนของการอายัดบัญชีเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการอายัดบัญชีตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโดยมีหมายอายัดเท่านั้นครับซึ่งที่ประชุมก็ได้มีการพิจารณากลไกการเพิกถอนการระงับธุรกรรมชั่วคราวโดยพระราชกำหนดนี้ให้อำนาจศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในการปลดล็อกการระงับวงเงินจากบัญชีธนาคารของพี่น้องประชาชนผู้สุจริตซึ่งถูกระงับชั่วคราวได้ทันทีผ่านการดำเนินการของศูนย์นี่แหละครับโดยจะเร่งรัดดำเนินการตรวจสอบบัญชีของพี่น้องประชาชนที่รักของผมทั้งหลายและบัญชีต้องสงสัยนะครับว่าเป็นบัญชีม้าหรือไม่อย่างไรต้องพิสูจน์กันก่อนผ่านการจัดตั้งศูนย์ประสานงานทำงานร่วมกันระหว่างศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อตรวจสอบบัญชีดังต่อไปนี้ได้แก่ หนึ่ง เส้นทางทางการเงินรูปแบบทางการเงินของบัญชีว่ามีลักษณะเป็นการทำธุรกรรมแบบปกติหรือไม่ครับ สอง เจ้าของบัญชีมีรายชื่อเกี่ยวข้องกับการอายัดบัญชีของปปง.
และตำรวจหรือไม่ซึ่งในขณะนี้นั้นได้มีการเร่งรัดในการดำเนินการตรวจสอบบัญชีธนาคารที่มีการระงับชั่วคราวกันแล้วพร้อมปลดล็อกบัญชีที่ตรวจสอบแล้วว่าเป็นของพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ทั่วไปนี่แหละครับไม่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าดังนั้นแล้วถ้าหากพี่น้องประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหมายเลขโทรศัพท์ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งกดสองครับเพื่อดำเนินการเพิกถอนการระงับและคืนสิทธิ์ตามขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง